ทำเป็นรูปผิวน้ำ
เป็นรูปน้ำได้ด้วยเหรอคะ เขาเรียกว่าดินสอพอง
ทำไมมันเหมือนอันนี้เหมือนลายลาย
นี่ไงมาติดนิ้วมาแล้ว
นิ้วใหญ่เกินไป
เด็กๆรู้ไหมว่าเขาใช้ทำอะไรได้บ้าง
ทุกคน มันหมด
ว้าว
มันเอาไปจมหมด
มันเหมือนแป้งหรือเปล่า
เหมือน
เหมือนใช่ไหม
แต่เด็กๆตอนทำเค้กเขาต้องทำอย่างนี้
อ่ะลอง จับในจานตัวเอง โอ้ เหรอคะ ทำไมถึงทำอย่างนั้นล่ะ
แล้วก็นวดแป้งไงนวดแป้งก็จะ
อ๋อต้องนวดแป้งอันนี้เขาเรียกว่าดินสอพอง คนสมัยก่อนเขาเอามา
ว้าว
ทาหน้าด้วย
ว้าวอย่างนี้
ใช่ เพื่อให้ เอ๊ะทาหน้าแล้วทำอะไรได้อีกนะ
มันก็จะฟูฟูเหมือนอย่างนี้
ใช่ใช่เอามือมา <laughs> ว่าเย็นไหมคะทับทิม มันเป็นยาได้ด้วยนะคะ
ทำไม
เอาไว้ทาบาดแผลให้บาดแผลหายได้ด้วยนะคะ
มันหนาว มันหนาวแต่ยังได้
ใครบีบมะนาวเป็นบ้าง
เหรอ
เป็นไหม
กินมะนาวเยอะ
เป็นใช่ไหมอ่ะ ฝากไว้ก่อนนะ
เป็นน้ำสีแดงเลย
โอ้ น้ำสีแดงอย่าให้น้ำสีแดงหกนะคะมา เอามะนาว
ตุ่ม
จับมะนาวขึ้นมาแล้วบีบมะนาวลงไป
โอ้มันกระติดใส่มิตี้เลย ยังได้อยู่ค่ะ
โอเคค่ะ
น้ำของมิตี้จะหมดเนี่ย
เอาอีกไหมล่ะครับ ใครอยากได้มะนาว
รู้เล็กมากเกินไป รู้ทำไมมันเล็ก แม่หนูก็ชอบอีก
เอาอีกค่ะ
มันขนมละลายแล้ว
ขนมละลายแล้ว
เพราะว่า
ดินสอพองละลายแล้ว มีฟอง
พวงไม่ที่มันทำไมมีลูกกินไม่ได้
ใช่ มันมีรูเพราะว่ามันเป็นฟองอากาศออกมา
มันจะเกิดอะไรขึ้น
มีฟองเหมือนกัน
ว้าว
ว้าว
เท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 
ว้าว มันละลายไปแล้ว
โอเคกลายเป็นสีชมพู
<laughs>
ไม่จิก
โอ้มันมีฟองปุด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 ออกมาเลยนะ
ของหนูก็เหมือนกันของหนูเป็นสีชมพูมันก็ละลายไม่ติดตะกี้
โอ้มีฟองปุดปุดไหม
มีฟองไม่ติดบุดบุด
อะไรออกมาจากก้อนสีขาวคะ เห็นอะไรออกมาจากดินสอพองนะ
ไม่ มันละลาย มันไม่เป็นรูปเลยของมันที่ยังไม่เป็นละลายเลยแม่เอา
อื ม
อันนี้ยังไม่ละลายเลย ไม่ที่ยังไม่เต็มละลาย
ยังไม่ละลายเลย จิ้มดูไหมน้องนายจิ้มดูไหม
ไม่ที่ชอบจิ้ม
จิ้มตรงนี้ไง ตรงนี้ที่ตรงกลาง
ไม่ที่จิ้มให้มันละลายมา
จิ้มเลย นี่นุ่มนิ่มเลย แข็งไหม อันนี้แข็งไหม
ไม่แข็งเลย
อันนี้แข็งอันนี้แข็งไหมคะ
ไม่แข็งเลย
ถ้ามันโดนน้ำแล้วมันก็ไม่แข็ง
แม่มันเดือด
เดี๋ยวมันจะไปเดือดอยู่ตรงนี้ เห็นไหม
เหมือนเค้กช็อกโกแลตชิพเลย
แต่มันอันนี้มันทานไม่ได้นะคะ